ตอนนี้เราพาฮีโร่ไปไหนพี่ฟิล์ม
ไปหาเพื่อนค่ะ
หาเพื่อนเขาเหรอเพื่อนเขามีกี่ตัวแถวนี้
ใช่
สี่ตัว
สี่ตัว
มีชื่อปักกี้มีชื่อสำลีแล้วก็อีกสองตัวไม่แน่ใจ
หรอ
ใช่
เดี๋ยวพ่อหาเพื่อนมาให้ฮีโร่สักตัวเอาไหม
เอา
รถถังไงรถถัง
รถถังที่อยู่บ้านนะอ้วนแล้ว
ถูก นี่ค่ะ รถถังแบบ มันจะมาแบบ ใหญ่มาก
ใช่หาเพื่อนให้ฮีโร่สัก
ไม่เริ่ม
<laughs> มือเกาะก็
ตัวเอาสามสีเลยนะ ดีไหมเอาสามสีน่ารักเลยนะ
เฮ้ยไม่เอา
เอาเหมือนกาฟิลเงี้ยเหรอ
เอาหนูอยากได้มากาฟิลของหนูนะ
จ้าชื่อกาฟิลเลยป่ะ
น้องฟิว
ดูดิดูโอ้โห ฮีโร่อ้อน
ติดฟิล์มมากให้น้องหมาวิ่งตาม
เขาได้ยินเสียงไหม
โอ้โห อันนี้ชื่อว่าน้องสำลีนะครับเพื่อนบ้านฮีโร่นะครับ
จ้าน้องสำลี ค่ะสำลีค่ะ
อันนี้มองง่ายมากเลยตาเขาจะสีเหลืองนะครับฮีโร่จะสีฟ้าอุ้ยสำลีกลัวพุ่มนี้แน่เลยอะไรดำๆเดี๋ยวเรามาดูฮีโร่ของเรานะครับเมื่อเจอเพื่อนบ้านนะครับ
อย่ายุ่งกับผม
หมอบแบบเลยนะ
นู่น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 ปักกี้ก็มาปักกี้ก็มา
พี่สำลี
ฮีโร่บอกทำใจไม่ได้ผมกลัว
เปอร์เซียเหมือนกันฮีโร่ไม่ใช่แมวบ้านอย่าไปกลัว เพื่อนกันไง แต่สำลีอยากออก
เดินมั่นใจมากเลยนะ
แต่ตัวนี้แบบค่อยๆเดินทีละก้าว
ฮีโร่
ไม่กลัว เมื่อกี้ไม่ออก
นู่นนู่นออกมาตัวแม่ตัวแม่เจอ
หุย
เจ๊ตัวแม่
แล้ว
ตอนนี้นะครับฮีโร่ก็เจอเพื่อนนะครับฮีโร่เมินฮีโร่กลัวรู้เลย
ของก็ตัวนี้ใจอยู่เยอะกว่ากลัวนิดนึงอย่า
ใช่อ่ะ ฮีโร่บอกไม่ไหวแล้ว
บ้านเขาไง
อุ้ยบ้านเราก็วิ่งฮีโร่
ไอ้นี่หาเพื่อนเร็ว
ฮีโร่บอกผมไม่ไหวครับ ขี้กลัวขี้กลัว
กลัวไม่เคยออก
นู่นนู่นอีกตัวนึงก็โผล่มาเพราะสีขาวคือครบเลย
เหรอ ดูดิเขาเชื่องงั้นก็น่ารักกันนะแม่นะ
แก่แล้ว มีลูกสาม
เหมือนกุ๊กกิ๊ก
พี่ฟิล์มรู้ไหมตัวแม่ชื่อ
จูงออกมาบ่อยไหมครับเขาถึงได้เชื่อง
บ่อยค่ะเขาชอบออก
อ๋อครับ
ได้เวลาเขาชอบออกมาเดินเล่นตามเนี้ย
ครับ
นู่นก็
ฟิล์มดูฮีโร่เดี๋ยวฮีโร่แบบไม่ไหวแล้วอ่ะเครียด
ได้เห็นตัวแม่น่ารักมากเลยอ่ะ
กล้าเดินหรอนี่
ไอ้ปุ้นขู่ใหญ่เลยนะพ่อดูไอ้ปุ้นดิ
อ๋อปุ้นตัวผู้หญิง
ตัวผู้ชาย
อ๋อผู้ชายหมดเลย
หมดเลยค่ะมีแต่
ฮีโร่บอกไม่ไหวแล้วสโนไวท์ไม่สนใจเลยอ่ะ
นี่เจอ
ไม่เอามาอีกตัว
เออนะสโน
ไม่อันนี้สำลี
ไม่ใช่ สำลี
สำลีเขาชอบออกมาแล้วจะอย่างเงี้ย
สโนวี่
เขาจะเพลินเขา
ปุ้นสีขาวด้านในป๊อกกี้แล้วก็ส
เพลินกับสนาม เขาจะกิน
โนวี่
สโนวี่
ไผ่กินอะไรเขานี่แหละเขาออกมาได้เขาจะเดินเงี้ย
น่ารักนะ
เดินนะเชื่องแล้ว
ครับ
เนี่ย
ฮีโร่นี่ไม่มองใครเลยฮีโร่บอกกลัว
สำลีทำไม
ฮีโร่บอกว่าบ้านอยู่ไหน
ตอนนี้นะครับฮีโร่ก็มาเจอเพื่อนนะครับก็จะมีชื่ออะไรนะครับสี
สำล
น้องสำลี
ี
น้องสำลี
นะครับสีน้ำตาลข้างในนี่ชื่ออะไรนะครับ
ปักกี้
ป๊อกกี้
ป๊อกกี้
สีขาวอีกตัวหนึ่งชื่อว่า
ปุ้น
ชื่อว่าอะไร
ปุ้น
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 เขาขู่กันไม่ได้เลย
ผู้หญิง
ขู่แล้ว
เอาออกฟิวเอาออก
ปักกี้ไม่เอาลูกไม่เอาลูกเพื่อนมาเที่ยวลูกไม่เอาเพื่อนมาเที่ยวเฉย
ฟิล์มยกออกก่อนเหรอ
ขู่
เขาจะเข้าบ้านเขาละ
อยากเล่นกับตัวนี้
ไม่
สำลีไม่เอานะลูกไม่เอาไม่เอานะเพื่อนมาลูกเพื่อนมา
ออกก่อนลูก ฮีโร่ไม่สู้อยู่แล้วฮีโร่แมวตุ๊ดครับ ตายังไม่กล้าสบเลยฮีโร่อะ
เออดูที่เขามองอยู่ดูดิ เออ สำลีสำลีเพื่อนมา
สำลีน่ารักมากเลยนะครับสำลี
เออเพื่อนมาลูก
ไว้เดี๋ยวค่อยมาหาสำลีใหม่สำลีน่ารักมากเลย
ค่ะ
หนูอยากสลับตัวบ้าง
ฮะ
สำลี
แต่เขาก็
แต่
น่ารัก
น่ารัก
แมวแต่ละตัวนิสัยจะไม่เหมือนกันนะครับ
ตาก็น่ารักนะ
แต่เนี่ยยังไม่ขู่เลยนะคือแบบพยายามจะเข้าหาแล้วก็กลัวๆนิด
ใช่ แมวแต่ละตัวนิสัยไม่เหมือนกันบางตัวติดเจ้านายบางตัวไม่เอาใครบางตัวก็ชอบสันโดษอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
บางตัวก็ชอบคู่หากับเพื่อนอะไรพวกนี้เนาะฮีโร่เนาะ
5 ปีได้แล้วประมาณนะ
เขาอยู่กันเขามีงอแงกันไหมครับ
5ปีไม่ไม่ค่ะ
บ้านเดียวกันคอกเดียวกันรักกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
เล่นกันซนไหมฮะ
บางครั้งก็โสดวิ่งกันกระจายเลย <laughs> วิ่งกันโอ้โหขน
<laughs> พูดนี่เหมือนฟังเลยนะ
แล้วก็จะวิ่ง ฟังฟังก็รู้เรื่อง
วิดูดิหันหลังพร้อมกันเลยอะเมื่อกี้สองตัวเนี้ย
รู้เรื่อง
ลา ตอนนี้นะครับญาติฮีโร่นะขู่ใหญ่เลยนะ
ๆแต่นี่มองในกล้องมองไม่เห็นเลยสีดำ
อันนี้คือ อันนี้ไม่ใช่แบบไม่ใช่โมเดลนะอันนี้แมวนะครับอยู่ด้านในนะ
นี่จูนกับสำลีก่อนเร็ว
ฮีโร่นี่มึนจริงๆนะ
เริ่มใกล้ชิดแล้วดูดูดู
ข้างในมีขู่นะเมื่อกี้นะยืนตัวโก่งอะบอกหน้าไม่คุ้นนะสีขาวก็จริง
พี่น้องกับเราหรือเปล่า
สำลีลูกสำล
ผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
ี
หรอเนี่ยครับวันนี้ก็ได้พาฮีโร่มาเยี่ยมเพื่อนบ้านนะครับแมวน้องแมวเหมือนกันนะครับบ้านนี้มี4ตัวนะใช่ไหมพี่ฟิล์ม
สำลีคะลูกตาลูกตาหรือเปล่า
แต่อีกตัวหนึ่งตัวไม่หายไปไหนแล้วไม่รู้
ใช่ค่ะ
ใช่ตัวแม่เขานี้แบบน่ารักมากเลยนะ
อ่า
นี่ก็น่ารักนะ
สำหรับวันนี้นะครับพวกเราก็พาฮีโร่ไปหาเพื่อนนะครับแต่ฮีโร่ค่อนข้างจะกลัวนะครับ
ค่ะ
ใช่
ดูสิ
กลัว
เหมือนแบบลีลา
กลัวจะหลอนนะครับจะถึงบ้านตัวเองแล้วฮีโร่ยังจำบ้านตัวเองไม่ได้เลย
ถึงบ้านแล้วแหละ
ยังไม่เดินเลย
เฮ้ยถึงบ้านเราแล้
เดิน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 
ว โอ้ยฮีโร่บอกเครียดเลย ตอนนี้ถึงบ้านเราแล้วนะครับ
ใช่ค่ะดูนะ
ฮีโร่บอกหูผมเครียด
เหนื่อยผมไม่ไหวแล้ว
สำหรับคลิปนี้พวกเราก็พาฮีโร่ไปเดินเล่นแล้วก็หาเพื่อนนะครับคือแบบฮีโร่เครียดมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
ทั้งหมด4ตัว
แต่ฮีโร่แปลกนะแบบไม่สังคมเลยนะ
โอ้โห
ไม่ยุ่งกับใครเลยอะ
ไปแล้ว
ไม่ยุ่งกับใครจริงๆพอได้ยังดูสายตา
เพราะว่าเขาเป็น
พอหรือยัง
<laughs> ปากแห้งเลยฮีโร่บอกผมกลัว
ไปกินน้ำดีกว่า